วันนี้เราก็จะมารีวิวมาม่ากันอีกแล้วมาเดี๋ยวเราหาร้านให้ทุกคนดูเนาะนี่ ก็ของมาจากเกาหลีเลยทีนี้เขาก็แปะไว้ อันนี้ก็คือซัมยังคันกุกซู <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบสไต
กึ่งด้วยนะกึ่งด้วยนะ
แบบเส้นแบนสไตล์เกาหล
อุ้ยีเส้นแบนด้วย
ใช่
โอเคเลย
วันนี้เราก็เอาห่อนี้มารีวิวเป็นห่อแรกก่อนเนาะ
ไหนเอ่ยเนี่ยคะแนนขอดูนี่หน้าตาแบบชัดๆนิดนึงโอเคโฟกัสได้แล้ว
นี่ มาเขาก็จะมีรอยแกะให้เรานะมา
โอ้ยเราก็อุตส่าห์ให้ไปหามีดมา
ทุกคนนี่ โหเส้น อันนี้ก็คือของเกาหลีมาแท้ๆแต่ว่าเราไปซื้อที่อะไรนะบิ๊กซีนะ
ว้าว เราไปซื้อที่ไหนนะอ๋อโอเคบิ๊กซี
บิ๊กซี แต่ว่าเขาติดป้ายมาใช่อันนี้เขาติดป้ายมานะเราก็เลยแบบ
เพราะว่าเขาจัดรายการ
มองว่าอันนี้ไม่ใช่ของเกาหลีแท้หรอกมันเขาแค่ติดป้ายภาษาไทยมาให้เฉยๆ แต่ว่าของเกาหลีจริงๆเลยแหละ
โอ้ก็ของเกาหลีแหละมั้ง
อันนี้คือของเกาหลีเลยแต่ป้ายตรงเนี้ยเขาอะติดเอาไว้ให้คนรู้
เขา ให้จะได้รู้ไงว่าเอออันนี้มันคืออะไรนะ
ถ้าเราซื้อตามออนไลน์เขาไม่มีอะไรแปะแบบนี้ให้หรอก
ใช่เหรอ
ใช่
ก็มีมั้ง
น่าจะมีอันนี้ก็แล้วแต่ร้าน
ถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะคะ
นี่ทุกคนเส้นก็จะเป็นประมาณนี้นะ
อู้เส้นใหญ่มากใส่
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่มากๆเลย
เส้นใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่งเคยเห็น
จะเส้นก็คือจะใหญ่กว่าเส้นมาม่าทั่วไปใช่ไหม
เส้นมาม่าทั่วไปใช่
ก็แสดงว่าของเกาหลีนี่คือเขาจะทำค่อนข้างเส้นใหญ่เนาะใช่ปะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไป เวฟ
ใส่น้ำเวฟใส่ไข่กันเลย
โอเคใส่น้ำเลย
อย่างแรกเราก็จะใส่ไข่ที่เราเตรียมมา3ฟองทุกคนหันกล้องผิดหรือเปล่าอ๋อหันถูก
ไม่ผิดนะ ไม่ตอนแรกคือเราเข้าใจว่าเป็นแบบแห้ง <laughs> โอเคอันนี้เป็นแบบน้ำนะ
แกะไม่ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกะบุ๊กลงไปเลยเอามือทิ่มลงไปเลย
โอ้โห เดี๋ยวมีเปลือกไข่อยู่เมื่อกี้
เราก็จะได้แคลเซียมเป็นเปลือกไข่กันแล้วนะคะ
<laughs> กรอบ
ฟองที่สองโอเคเริ่มมีประสบการณ์ขึ้นโอ้โหแตกค่ะ เลอะเลย โอเค
ใส่เลยไหม
แล้วก็ใส่อะไรเอ่ยใส่น้ำมันกับ
ใส่
ไก่ใส่น้ำมันกับผงใช่ไหมเครื่อง
ผง อันนี้ไม่มีน้ำมัน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราขอทำให้ผงมันลงก่อนเดี๋ยวเลอะมือ โอ้
อันนี้เราไม่เห็น
ลมแรง
โอ้ลมแรงดีมากวันนี้อากาศร้อนนะคะทุกๆคน เฮ้ยมีลมมาแล้วก็ยังชั่วหน่อย ไหนไหนไหนใส่เลยใส่เลยใส่เลยอ้าวทำไมไม่ออกเอ่ย
มือมันไข่
เอ๊ะแม่ ติดได้ โอ้ดูสีดิดูสีดูสีดูสีทุกคน
เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะ
สีแบบออกส้มๆนะจ๊ะ อันนี้เขามีอะไรใส่มาอีก
อันนี้ก็เป็นผักอบกรอบนะทุกคน
แหมคนถ่ายก็อันนี้มากเลย ว้าวมีผักมีเห็ด ใช่ไหมเอ่ยอันนี้นี่เป็นเห็ดนะ
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้เป็นผักอบกรอบ
อันนี้เราใส่ไข่ไป3ใบหรือจะใส่ไข่สัก5ใบหรือ10ใบดีเอ่ย เดี๋ยวเราไปเวฟนะคะ ขอบอกว่าลูกสาวใส่น้ำไปเยอะมาก <laughs> โอเค
ซดน้ำซุปร้อนๆไง
อ๋อเราจะซดน้ำ
ป้าเคยบอก
โอเคตัวเองถือไปในไมโครเวฟเลย
เดี๋ยวทุกคนคนไข่ก่อนเดี๋ยวแบบระเบิด
อ๋อถ้าเกิดว่าเราไปเข้าในไมโครเวฟนะคะไข่ที่เตาะลงไปแล้วต้องให้มันแตกนะไม่งั้นเดี๋ยว ตอนที่มันทำปฏิกิริยาความร้อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะเบิดบุ้ง โอ้โห เดี๋ยวใส่ไมโครเวฟสักประมาณ 1-2 นาที
4-5 นาทีครับผม
นะ 4-5 นาทีอ๋อใช่ใช่เราน่าจะต้องใช้สัก 4-5 นาทีนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วปกติเราจะล้างเส้นก่อนนะเนี่ย อันนี้ลืมโอเคไม่เป็นไร
นี่ทุกคนเราก็ทำการได้มาแล้วมาม่าของเรานี่ โหทุกคน ไข่คือหายนี่ก็คือไข่นะทุกคนนี่ ติดอยู่กับเส้น เส้นคือน่ากินมากมือบังมือบัง แล้วนี่ก็หมูยอ นี่น่ากินนะทุกคนโอ้โห นี่ก็ปลาหมึกเห็ดอะไรประมาณนี้ ผักสาหร่ายผักอบกรอบนี่ แล้วเราก็จะมาชิมกัน ทุกคน คืออร่อยมาก รสชาติก็มีจัดๆนิดนึงนี่คือรับรสไม่ถูกเลยเพราะใส่น้ำเยอะเกิน อันนี้เป็นเส้นแบบเกาหลีแบบแบนๆแบบ อร่อยถ้าเวฟให้มันนุ่มๆมันก็จะนุ่มเลย ก็แบบ อร่อยมากเลยทุกคนก็แบบอยากให้ทุกคนลองนะ แล้วก็สามารถใส่อะไรได้อีกเยอะเลยเห็ดเข็มทองพวกอะไรประมาณนี้แต่เราใส่แค่นี้เนาะทุกคนสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายมีอะไรก็เม้นติชมกันได้เลยเนาะแล้วก็รอคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย